ครับวันนี้นะครับร้านปอปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับก็มา มีสินค้ามาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัว อิเซกิ นะครับตัว ที เอส สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับเป็นตัวสามสิบเอ็ดแรงนะครับตัวนี้ขับเคลื่อน ระบบสี่ล้อนะครับสองเพลานะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ รถตัวนี้นะครับเป็นรถที่น่าใช้นะครับลูกค้าเป็นรถตัวเก่านอกนะครับแต่ว่าผ่านการใช้เมืองไทยมาแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ ยางครับทั้งสี่เส้นนะครับก็ ลูกค้าเดิมได้เปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะครับทั้งสี่เส้นนะครับเครื่องติดง่ายนะครับไม่มีไอนะครับเครื่องติดง่ายไม่มีไอครับ พวกระบบความร้อนอะไรดีหมดครับหม้อน้ำดีนะครับ แล้วก็สองเพลาที่ใช้ได้ปกติครับผม ตัวนี้นะครับผมจะมาบรรยายนะครับเดี๋ยวดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ สีนะครับเพราะว่าผมจะไม่ได้ทำสีผมจะทำแค่สีล้อนะครับสีล้ออ่านี่ครับแล้วก็ เป็นสีพวกอ่าน็อตเฉยๆนะครับน็อตล้อเฉยๆครับตัวอื่นก็จะเป็นสีเดิมจากหาจากลูกค้าเก่ามานะครับตอนนี้ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถตัวนี้ไม่หอนนะครับตัวนี้ไม่หอนนะครับเป็นเป็นแปลงเป็นเป็นเกียร์ไวมาแล้วครับเกียร์สามเกียร์ไวมาแล้วนะครับตัวนี้ นี่ฮะ อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นสีเดิมๆครับลูกค้าจากที่ ผมได้มานะครับก็ตัวนี้เครื่องแห้งๆเลยนะครับผมได้มาเครื่องแห้งๆเลยนะครับตัวนี้น่าใช้มากนะครับ ครับเป็นช่วงอ่าช่วงชักยาวนะครับตัวนี้สามสูบนะครับสามสูบช่วงชักยาวนะครับลูกสูบใหญ่มากครับตัวนี้ ก็ใช้อ่าเป็นเครื่องอิสุนะครับนี่ เครื่องแห้งๆเลยนะครับเนี่ยเครื่องแห้งๆเลยนะเนี่ย อ่าเนี่ยครับเครื่องแห้งๆครับไม่มีรั่วซึมเลยนะครับตัวนี้นี่ฮะ อ่านะครับแล้วก็แบตตัวนี้ก็ดีด้วยนะครับแบตดีด้วยนะฮะนี่ ครับตัวนี้ก็น่าใช้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลูกค้าตัวนี้ พูดถึงความแรงนี่ลูกค้าเดิมบอกว่า พวกสามสี่นี่ สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับสามสี่คูโบต้านะครับตอนนี้เราก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้แต่ว่าผมก็ได้ยินข่าวมา หลายหลายคนแล้วครับว่าตัวนี้ครับเป็นรถที่แรงและอึดในรอบต่ำนะครับช่วงชักยาวนะครับลูกสูบใหญ่ ลูกสูบตัวนี้ผมเคยแกะมานะครับรุ่นรุ่นอื่นนะไม่ใช่คันนี้นะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ อ่าจะเป็นของอิสุนะครับของอิสุ ครับตัวนี้อะไหล่หาง่ายนะครับเครื่องครับเกียร์ก็มีนะครับ อ่าตัวนี้มาดูข้างหลังกันนะครับข้างหลังตัวนี้ ก็จะเป็นสีเดิมครับผมไม่ได้ทำสีนะครับ นี่ครับ อ่าสีเดิมนะครับ เปลี่ยนซิล พี ที โอ ให้แล้วนะครับตัวนี้ ก็เป็นรถลงนามาด้วยนะครับตัวนี้มีทั้งนาทั้งไร่นะครับนี่ฮะ นี่ครับยางก็สวยๆนะครับบางคนก็ไม่มีผุนะครับเนี่ย นี่ครับไม่มีผุครับไม่มีสนิมนะครับเบาะยังเดิมสีเดิมนะฮะนี่ ครับครับเคลื่อน สี่ล้อนะครับ power นะครับตัวนี้ผมย้ำนะครับสี่ล้อ power นะครับตัวนี้ก็หายากครับในรุ่น power แล้วก็สี่ล้อนะครับรถตัวนี้นะครับเป็นรถที่ ลูกค้าได้ ใช้ในในงานนากับงานไร่มานะครับตัวนี้ ครับสีสันก็ตามนี้เลยนะครับลูกค้า อ่ะนะครับ ดูระบบเกียร์สักนิดนึงครับตัวนี้จะเป็นระบบสามเกียร์นะครับนี่ ครับหนึ่งสองสามแล้วก็มีเกียร์ถอยนะครับตรงมีเกียร์ slow คือตัวไวนะครับตัว high ตัว low แล้วตัวกลางนะครับ มี slow สามตัวครับ พี ที โอ ครับสี่ระดับนะฮะนี่ นี่ครับ พี ที โอ สี่ระดับนะฮะ อ่ามีปั่นได้เร็วถึงสี่เกียร์นะครับตัวนี้ก็รถก็ไม่ไม่ผุนะฮะ อ่านี่ฮะเดี๋ยวตัวนี้ผมจะเปลี่ยนนั้นให้นะครับรั่วซึม อ่านะครับ พวงมาลัย power นะครับตัวนี้เป็น power คู่รถนะครับตัวนี้เครื่องแห้งแห้งเลยนะครับ อ่านี่ฮะอ่านี่ครับสวยนะครับเครื่องแห้งติดง่ายนะครับ ยางหน้าก็ดีนะครับตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะครับราคานะครับอ่าผมจะบอกก่อนราคาอยู่ที่ อ่าแปดหมื่นนะครับแปดหมื่นบาทนะครับตัวนี้ราคา แปดหมื่น บาทมีตัวรถแล้วก็เป็นโรตารี่นะครับตัวนี้นะฮะ ครับลูกค้าได้ตัวนี้มาให้มานะครับ ถ้าลูกค้าไม่เอาโรตารี่ก็ ลดเหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็น่าใช้นะครับ เพราะตัวนี้เป็นรถที่ทนค่อนข้างทนเลยครับ ใครที่เคยใช้อิเซกิอยู่ครับก็จะรู้นะครับว่าหาหายากครับรถรุ่นนี้ ครับหาใช้ยากหาสภาพดียากนะครับ ราคาอย่างที่ผมบอกครับเดี๋ยวผมดูให้เดินดูรอบๆนะฮะนี่ฮะ อ่าสวยๆนะครับสวยๆเลยนะฮะนี่เพลาหน้ากับปกติใช้งานได้นะครับนี่ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ฮะอ่า แห้งๆนะครับแห้งๆเลย เดี๋ยวผมลองติดเครื่องให้ดูนะติดเครื่องให้ดู อ่าบิดบิดเผาหัวครับสักสักพักครับประมาณสัก อ่า ห้าวินาทีหรือว่าถึงสิบนาทีก็ติดแล้วครับไม่ต้องเร่งครับติดง่ายเครื่องติดติดง่าย นี่บิดกลับหัวนะฮะไอ้บิดกลับไปนะครับแล้วก็บิด อ่าติดง่ายในรอบต่ำนะครับ ครับไม่มีไอเลยนะครับตัวนี้ไม่มีไอนะครับหม้อน้ำปกตินะครับไฮดรอลิกดีนะครับผมลองใส่ผ่านยกมาดูแล้วนะครับไฮดรอลิกดีมากนะครับ เครื่องติดง่ายครับตอนเช้าก็เผาหัวนับหนึ่งถึงห้าก็ติดแล้วนะครับไม่ต้องเร่งครับติดง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะลองดับให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ลองติดให้ดูใหม่นะครับ ตัวนี้ดับเป็นดับกรองอากาศนะครับ ก็ถ้าติดก็เราบิดถ้าเราติดครั้งนึงก็บิดติดเลยนะครับเดี๋ยวผมบิดให้ดู ไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับ นี่ฮะ ครับ พวงมาลัย power ก็เบานะครับเนี่ยเบา หมุนได้เลยนะครับหมุนควงได้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผม จะลอง นะครับ ลูกค้าผมฝากข้อคิดนิดนึงครับลูกค้า รถนะครับรถเก่านอกครับหรือว่าเป็นรถตัวนอกนะครับ ที่ที่ลูกค้าได้ เห็นกันนะครับ จะมีสภาพนะครับ บางคันก็ดีนะครับบางคันก็ไม่ดีนะครับก็ลูกค้าต้องดูดีๆนะครับเพราะว่ารถพวกนี้นะครับเป็นรถที่ทนแต่ว่าอะไหล่นะครับก็จะแพงตามไปด้วยนะครับลูกค้าตัวนี้ก็ค่อนข้าง อะไหล่นี่จะถูกนะครับแต่ว่าจะไป มีปัญหาเรื่องพวกรั่วซึมอะไรต่างๆครับเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์อะไรก็จะหายห่วงนะครับตอนนี้ลูกค้าเก่าได้ดูแลรถมาดีนะครับ ซื้อรถนะครับลูกค้าให้แพงกว่า รถที่สภาพจะแย่ครับสักนิดนึงนะครับลูกค้า อ่าลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปซ่อมอะไรมากมายครับให้มันสภาพมันดีๆกว่านี้สักนิดนึงนะครับ ให้มันดีกว่ากว่าเดิมสักนิดนึงนะครับแต่ตรงนี้นะครับผมมั่นใจนะครับว่าเครื่องผ่านเกียร์ผ่านไฮดรอลิกผ่านเพลาหน้าผ่านนะครับ ผมมั่นใจนะครับตัวนี้ก็ผมได้ลอง ระบบทุกอย่างนะครับเพลาหน้าก็ติดนะครับ ครับอ่าตัวนี้นะครับลูกค้าเอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ครับถ้าลูกค้าไปดูที่อื่นนะครับจะเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็ลูกค้าก็ดูดีๆนะครับเพราะว่าพวกปั๊มไปเจอปั๊มก็เกือบหมื่นแล้วนะฮะเพลาหน้านะครับ power นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ท้ายอะไรนะก็ ต้องดูดีนะครับเพราะว่าลดลดราคาหลักหมื่นลูกค้าอย่าไปดูราคาอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ตัวนี้ต้องดูสภาพด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ถูกจริงๆครับตัวนี้ก็ มันก็มีตามสภาพก็มีหลายคันครับแต่ผมไม่ค่อยได้เอาเข้ามานะครับ เนี่ยรถตัวนี้ก็สวยนะครับบอกเลยนะครับสวย อ่ะเนี่ยสวยเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูโรตารี่นะครับโรตารี่ที่ได้มานะครับเป็นตัวนี้น่าจะเป็นเมตรห้าสิบ นะครับมียอยครบนะฮะ ใบไม่ค่อยสวยนะครับลูกค้าใบไม่ค่อยสวย นะฮะถ้าไม่เอาโรตารี่ก็ลดไป ห้าพัน นะครับ เหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับหรือเอาผ่านเพิ่มก็ได้ครับผ่านก็มีนะครับผ่านเป็นผ่านห้าผ่านหกก็มีครับลูกค้าโทรมาคุยกันครับ ครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับเป็นเบอร์ผมนะฮะ เป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ครับลูกค้าสามารถที่จะบันทึกเบอร์ผมไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไลน์จะเด้งขึ้นนะครับจะติดต่อสอบถามได้ครับหรือว่าอยากได้วิดีโอตัวไหนนะครับก็สามารถที่จะ ทักไลน์มาทักขอวิดีโอหรือขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ แปดหมื่น รถกับโรตารี่นะครับ ถ้าไม่เอาโรตารี่เหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับราคานี้นะครับ อ่าเดี๋ยว ผมจะลองขับเคลื่อนให้ลูกค้าดูนะครับตัวนี้เร่งก็ไม่ค่อยมีควันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองขับเคลื่อนให้ดูนะครับอ่าครับผม